วันนี้นะครับเป็นเรื่องของสมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะครับดอยคำก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการที่เรานั้นเนี่ยจะต้องเข้าไปดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นนะครับแทนที่เราจะต้องใช้ยาที่มาจากเมืองนอกหรือมาจากการสกัดที่ได้จากเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้กลับไปสุขภาพที่ดีนะครับได้จากการที่เราเอาสมุนไพรต่างๆของไทยเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับตอนนี้ก็มีคนทำเยอะแยะเราก็เข้าไปร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็ค่อยๆออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ นะครับและตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะสามารถเดินหน้าไปได้ในอนาคตด้วยเพราะว่าเรามองว่าพวกนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการป้องกัน นะครับการดูแลสุขภาพที่ดีนะครับไม่ได้หมายความว่า ทานแล้วจะไม่เป็นหรืออะไรต่ออะไรนะครับแต่ว่าเมื่อเรา ใช้ในการที่เป็นการใช้ยาเนี่ยเป็นการป้องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเดินหน้าไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้นในอนาคตคนเรานั้นเนี่ยมองเรื่องของสุขภาพที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ธรรมชาติเนี่ยทางดอยคำก็คิดว่า เอออย่าเพิ่งไปตรงนั้นเลยนะครับเรามาตรงอะไรที่เป็นสุขภาพมากขึ้นดีกว่าเป็นธรรมชาตินะครับอะไรที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเราก็มองว่าเป็นอย่างนั้นอย่างเช่นตัวที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยฟ้าทะลายโจรที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับมีหลายสายพันธุ์มากนะครับเราก็มีแลบอยู่นะครับตอนนี้ เรามีแลบอยู่แล้วเราก็เริ่มให้แลบเนี่ยเข้ามาดูว่าตัวไหน ที่มีคุณลักษณะที่ดีนะครับมีเรื่องของแอนโดรกราโฟไลท์ที่ใช้ในแง่ของเป็นสมุนไพรนี้เนี่ยมีอัตราที่สูงนะครับเราก็เอาเข้าแลบเพื่อที่จะทำให้ออกมาแล้วก็ทำสายพันธุ์ให้ดีเมื่อเราได้สายพันธุ์ที่ดีเนี่ย นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราไปทำเป็นตัวแคปซูลก็ดีหรือเป็นตัวสารสกัดตัวนี้ก็ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนี่เราส่งเสริมในพื้นที่รอบๆโรงงานนะครับทั้งสามแห่งที่เราทำอยู่ก็ค่อยๆเริ่มนะครับยังไม่ได้เริ่มมากนักก็คือที่ฝางที่แม่จันแล้วก็ที่เต่างอยนะครับมีแปลงทดลองปลูกอยู่เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยอากาศไม่เหมือนกันดินไม่เหมือนกันสารพวกนี้ก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยว่าปลูกขึ้นมาแล้วเอามาดูว่าเรามีสารสกัดยังไงที่ไหนดีที่ไหนไม่ดียังไงนะครับก็ก็ต้องทดลอง ให้เห็นชัดว่าสายพันธุ์ไหนเหมาะกับภูมิอากาศแบบไหนเหมาะกับภูมิประเทศที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติฟ้าทะลายโจรของเราที่ปลูกหลักๆในประเทศไทยก็จะเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ที่เราเรียกกันพื้นบ้าน ก็จะปลูกกันหลากหลายแต่ละภาคนะครับ ก็จะมีภาคเหนือภาค อีสานภาคใต้ ซึ่งแต่ละที่ภูมิอากาศต่างกัน เพราะฉะนั้นปริมาณสาร แอนโดกราฟไลท์ในแต่ละตัวนี้จะไม่จะไม่เท่ากัน นะครับ หลักๆที่เรานำมาใช้ผลิตยาหรืออัดแคปซูลทั่วไป ก็จะเป็นพันธุ์พิษณุโลกนะครับ พันธุ์พิจิตรนะครับ ซึ่งมีปริมาณค่อนข้างสูง นะครับ ตอนนี้เราเนื่องจากเรามีโรงปฏิบัติการวิจัยทางพืช มีห้องแลบ tissue culture ของเราอยู่ที่โรงงานหลวงที่หนึ่งฝา นะครับ เราก็เลยมองเห็นโอกาสตรงนี้ เราก็เลยนำพันธุ์พิษณุโลกนะครับ มา cross กับพันธุ์พื้นบ้าน นะครับ หรือเราเรียกชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Andrographite นะครับ ก็จะเอาพันธุ์ตรงนี้มานะครับ เราก็ทำ เอ่อเป็น เราเรียกว่า tissue culture หรือเนื้อเยื่อนะครับ อย่างขวดที่เรามาตั้งโชว์นะครับ
วันนี้มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ ทางด้านนี้มาถ่ายรูปกันได้
เราก็พัฒนาออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งมีข้อดีคือพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยจะต้านทานต่อโรคและแมลงในแต่ละถิ่น นะครับ พันธุ์พิษณุโลกหรือพันธุ์พิจิตรเนี่ยก็จะมีสารค่อนข้างสูง นะครับ ปกติสารที่เราสกัดทั่วไปนะครับ แอนโดกราฟไลท์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองเปอร์เซ็นต์ หรือเต็มที่ก็ สองจุดสอง นะครับ ตอนนี้เราพัฒนาพันธุ์นี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งปีหน้าน่าจะออกมาเป็นพันธุ์ที่เราจะให้เกษตรกรไปปลูกทั่วไป ตอนนี้เราสามารถพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาได้ปริมาณสารได้ถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสูงสูงมาก ส่วนพันธุ์พิษณุโลกจริงในห้องแลบปฏิบัติการ ที่เขาทำพันธุ์ออกมาเลยเนี่ย มันเคยวิจัยได้สูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไปปลูกทั่วไปมันจะขึ้นไม่ถึงนะครับ เนื่องจากดินฟ้าอากาศเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไร นะครับ เรื่องการเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวเยอะ ใบงอกมาใหม่ ปริมาณสารก็ลดลงนะครับ แต่ตอนนี้เราพัฒนาขึ้นมาได้ดีระดับหนึ่งแล้วได้ถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ เพราะเราไปส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูก ก็จะได้ผลผลิตค่อนข้างดี
ดอยคำนะคะเรา register อยู่ในตลาดน้ำผลไม้นะคะแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะเราเองเนี่ยยังไม่มีโควิดมาเราก็ตกตามภาวะตลาดมา สามสี่ ปีแล้วนะคะเราตกปีนึงเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะคะก็เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยหนีไม่พ้นนะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป็นโชคดีนะคะของดอยคำที่ในช่วงตั้งแต่กลางปีเป็นต้นมาเนี่ยน้ำมะเขือเทศของเรานะคะก็ก็มีการเติบโตนะคะอย่างมีนัยสำคัญมากๆนะคะผู้บริโภคเนี่ยให้การตอบรับที่ค่อนข้างดีมากนะคะในปีนี้เนี่ยเฉพาะตัวน้ำมะเขือเทศเองนะคะเติบโตถึงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเราคิดว่าณสิ้นปีเนี่ยเฉพาะรายได้นะคะจากตัวผลิตภัณฑ์น้ำมะเขือเทศอย่างเดียวเนี่ยน่าจะทำรายได้ให้เรา ได้ถึงประมาณห้าร้อยล้านบาทนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันส่งผลนะคะถึงภาพรวมของรายได้ของดอยคำนะคะก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างสวนกระแสนะคะสำหรับการเติบโตของดอยคำในปีนี้นะคะก็ณสิ้นปีนี้เราน่าจะเห็นการเติบโตของดอยคำนะคะที่อยู่ในเรียกว่าเป็น Double Digit นะคะซึ่งเราไม่ได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะคะ